วิธีการปิดไม่ให้คนอื่นมาแสดงความคิดเห็น หรือว่าคอมเมนต์โพสต์ใน Facebook ของเรานะครับ ให้ทำแบบนี้เลย ก็ขั้นแรกนะครับ ให้กดไปที่ Facebook เสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆก็โพสต์ตามปกติได้เลย กดไปตรงนี้เนาะ และก็เขียนคำโพสต์หรือว่าใส่รูปภาพและวิดีโอเข้าไปนะครับ โอเคครับ เมื่อทำโพสต์เสร็จแล้ว ให้มากดตรงสถานะการมองเห็นตรงนี้เลย จากนั้นนะครับให้ปรับเป็นสาธารณะ เมื่อปรับเสร็จแล้วนะครับ ให้มากดปุ่มเรียบร้อยตรงนี้เลย จากนั้นนะครับก็กดโพสต์ตรงนี้ได้เลยครับ โอเค ก็ถ้าโพสต์เสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆมาตั้งค่าต่อตามนี้เลย ให้เพื่อนๆนะครับ กดไปที่จุด3จุดตรงนี้ เสร็จแล้วนะครับ ให้มากดเมนูที่เขียนว่าใครบ้างที่สามารถแสดงความคิดเห็นบนโพสต์ของคุณได้ กดตรงนี้เลยครับ โอเค จากนั้นนะครับมันจะมี3สถานะให้เราเลือกนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับเลือกไปที่โปรไฟล์และเพจที่คุณกล่าวถึงตรงนี้ และสิ่งที่เพื่อนๆโพสต์ไป เพื่อนๆไม่ได้แท็กใครเลย ก็จะไม่มีใครเลยที่สามารถแสดงความคิดเห็นในโพสต์ที่เราตั้งค่าไปได้นะครับ ก็จากตัวอย่างนะครับ ผมกดไปที่โปรไฟล์และเพจที่คุณกล่าวถึงตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วมากดปุ่มเรียบร้อยตรงนี้เลย โอเคครับ ก็การตั้งค่าเท่านี้เองนะครับ ในการปิดไม่ให้คนอื่นนะครับ มาแสดงความคิดเห็นต่อโพสต์ที่เราโพสต์ไปได้นะครับ เรามาดูกันเนาะว่าถ้าเราตั้งค่าแบบนี้ไป คนอื่นนะครับที่เข้ามาส่อง Facebook เราจะแสดงผลแบบไหน โอเค และนี่ก็คือตัวอย่างนะครับ เวลาที่คนอื่นนะครับเข้ามาส่องโพสต์ที่เราโพสต์ไปเนาะ ในโพสต์นะครับมันก็จะไม่มีให้แสดงความคิดเห็นต่อโพสต์ที่โพสต์ไปนะครับ ก็วิธีการง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากได้ความเป็นส่วนตัว ก็สามารถใช้วิธีนี้ไปทำได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ